ตามรอยตาย ตามละมาตามรอยตายรอยตายมีมาแต่โบราณบอกลูกหลานใจสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี ของดีๆที่เมืองใต้ทรงคุณค่ามากมายรักษาไว้ให้ดีแต่ก่อนอยู่กันสบายยุคปู่ย่าตายายวิธีใต้มากมีประเพณีวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมสอนลูกหลานให้จำปลูกฝังการทำดี
สนับสนุนรายการตามรอยใต้ โดยบริษัทจอวินิจจำกัด บริษัททุ่งสงพยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัด โครงการคอนโดพัฒสรสิริ
มุมหนึ่งของเมืองนครเที่ยวสัญจรมากับครูเชา บอกเล่าชาวเมืองพระธาตุเมืองศรีปราชาติร้อยจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องจันเจ้านะคะมาอยู่กันที่ช่วงมุมหนึ่งของเมืองนครค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์บอกกันว่าในวันที่สิบสิงหาคมนี้ค่ะจะเป็นวันดีที่เหล่าบัณฑิตทั้งหลายจะกลับคืนสู่รั้วประดู่ของเราอีกหนึ่งครั้งและตอนนี้ค่ะเรายืนอยู่กับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ท่านดรกรีรัตน์สงวนไฟสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับความยินดีที่บอกว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งกับการจัดงานมอบพระราชทานปริญญาบัตรนะคะปีนี้ตรงกับวันที่สิบสิงหาคม
ครับผม
กิจกรรมในวันที่สิบสิงหาคมอธิการบดี มีจุดในการจัดงานมีประการการจัดงานยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นวันที่พวกเราร่วมกันแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับวลัยลักษณ์เรารับนักศึกษารุ่นแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะบัณฑิตที่จะจบปีนี้เข้ารับการปริญญาบัตรในปีนี้ก็ถือว่าเป็นบัณฑิตรุ่นที่ สิบสอง นะครับบัณฑิตรุ่นนี้ของเราเนี่ยมีทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ
หนึ่งพันสามร้อยคน
หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับเป็นบัณฑิตระดับปริญญาตรี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คน
ค่ะ
แล้วก็มีปริญญาโท หกสิบเจ็ด มีปริญญาเอกอีก สาม คนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นบัณฑิตรุ่นที่ สิบสอง ที่พวกเราชาววลัยลักษณ์และชาวนครและพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับได้มาร่วมกันแสดงความยินดี ถ้าพูดถึงบัณฑิตทั้งหมดของวลัยลักษณ์ที่ผลิตออกสู่รับใช้สังคมเนี่ยตอนนี้รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคน
หนึ่งหมื่นกว่าคน
นะ ครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ หลังจากที่เราผลิตบัณฑิตสู่ตลาดแรงงานแล้ว เราจะมีการทำทำเนียบขึ้นมา เพื่อจะบันทึกว่าวันนี้นักศึกษาเราบัณฑิตเราที่จบไปแล้วไปทำงานอะไรกันบ้าง
ครับ
คนที่ได้รับเสียงตอบรับมาสำหรับบัณฑิตที่จบไปแล้วแล้วก็ทำงานเป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์
ครับตอนนี้ก็เป็นอีกอีกประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยเมื่อเราผลิตลูกศิษย์เราไปออกสู่รับใช้สังคมเราก็อยากติดตามดูนะครับว่าคุณภาพของบัณฑิตเราเป็นยังไงเสียงจากผู้รับบัณฑิตเราไปใช้งานเนี่ยเขาตอบสนองเราอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้ง เราผลิตบัณฑิตออกไปสู่สังคมแล้วสามารถจะไปหางานทำนะครับตอบสนองต่างๆได้อย่างไรบ้างก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราติดตามทุกปีนะทุกผู้บัณฑิตทุกรุ่นที่จบออกไปเนี่ยเราจะติดตามอย่างน้อยสองครั้งนะครับครั้งหนึ่งที่เนี่ยวันที่สิบสิงหาคมเนี่ยนะครับบัณฑิตรุ่นนี้กลับมาเราก็จะสำรวจไปด้วยว่าเออบัณฑิตลูกๆเราออกไปแล้วมีงานทำกันเท่าไหร่แล้วแล้วเราก็จะติดตามอีกครั้งหนึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปหลังจากจบประมาณหนึ่งปีนะครับ อัตราร้อยละของการได้งานทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราน่าชื่นชมร่วมกันนะครับเราก็สำรวจมาตลอดปีล่าสุดก่อนที่จะถึงปีนี้นะครับบัณฑิตที่จบปี
เป็นยังไงบ้างคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนเนี่ยบัณฑิตเราได้งานทำร้อยละแปดสิบห้า
ร้อยละแปดสิบห้าขาดอีกเพียงแค่
แปดสิบห้าเลยนะครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่
ใช่
กำลังหางานอยู่หรือบางคนบอกว่า
กำลังหางานอยู่หรือว่า อืม
มีงานทำอยู่แล้วแต่เป็นธุรกิจส่วนตัวก็ยังไม่กล้าที่จะบอกนะคะ
ใช่ใช่ครับแล้วพอผ่านไปหนึ่งปีแล้วก็ตามไปอีกอันนี้ตัวเลขจากแปดสิบห้าก็ขึ้นมาเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่า บัณฑิตของเราเนี่ยตอบสนอง ตลาดแรงงานหรือตอบสนองสังคมนะครับได้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับประมาณร้อยละเก้าสิบที่ถือว่าดีมากถือว่าดีมากเป็นสิ่งที่เราน่ายินดีร่วมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่อยู่ในภูมิภาคแต่ในเรื่องราวของศักยภาพในการผลิตบัณฑิตค่ะท่านอาจารย์มีการวางแผนยังไงกันบ้างสำหรับการผลิตบัณฑิตรุ่นต่อๆไปสู่ตลาดแรงงานคะ
ครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรานะครับเวลาเราเปิดหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกเราก็จะมีการศึกษาก่อนเสมอนะครับว่าเออหลักสูตรสาขาวิชานั้นๆเป็นที่ต้องการต่อการพัฒนาประเทศเราไหมอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งทำให้บัณฑิตเราเนี่ยออกไปแล้วก็มีงานทำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราเดินมาตลอดและพัฒนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ สมบูรณ์แบบในในภาษาวิชาการนะหมายความว่ามีสาขาวิชาครอบคลุมทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ครบเครื่องทั้งสาม สามกลุ่มนี้นะครับตอนนี้ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเราก็กำลังพัฒนาให้เข้มแข็งขึ้นเราเพิ่งมีสำนักวิชาแพทยศาสตร์ปีนี้นักศึกษาเราอยู่ปีหกแล้วยังไม่มีบัณฑิตปีหน้าเนี่ยเราจะมีบัณฑิตแพทย์รุ่นแรกเพราะฉะนั้นตรงนี้ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพแต่อื่นๆเนี่ยเราก็มีมานานแล้วเช่นพยาบาล เทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดนะครับหรือว่าเภสัชเราก็มีบัณฑิตจบไปแล้วรวมทั้งสาขาทางด้านอื่นๆด้วยนะครับเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องการมีงานทำประมาณร้อยละเก้าสิบของบัณฑิตปีห้าสี่เนี่ยในขณะเดียวกันเราก็จะดูแลเรื่องคุณภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สำรวจผู้ใช้บัณฑิตเราด้วยนะครับจากคะแนนเต็มห้านะครับเบอร์สเกลห้าเนี่ยเราก็สำรวจทุกปีเหมือนกันผู้ใช้บัณฑิตเราตัวเลขของบัณฑิตปีล่าสุดเนี่ยคะแนนภาพรวมอยู่ที่ สี่จุดสอง จากคะแนนเต็มห้านะครับก็ก็ถือว่าในระดับดีมากเช่นเดียวกันนะครับเราสำรวจใน
สี่จุดสองเลยเหรอคะ ค่ะ
สี่ห้า มิติด้วยกันนะครับทั้งในเรื่องด้านความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมด้านทักษะทางปัญญาด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบรวมไปถึงด้านทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลขการสื่อสารการใช้ ไอ ที
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจว่าไม่ใช่เราผลิตไปแล้ว ลูกศิษย์เราจะไปอยู่ตรงไหนก็ช่างผู้ใช้บัณฑิตจะคิดยังไงก็ช่างคงไม่ใช่นะครับเราก็จะเอาข้อมูลที่ได้รับตอบกลับมาจากผู้ใช้บัณฑิตเรามาพัฒนาบัณฑิตเราให้เข้มแข็งแล้วก็มีคุณภาพที่ยิ่งขึ้นไปนะครับ
บอกกันว่าคนเก่งจะหาที่ไหนก็ได้แต่คนดีนี่สิคะจะหาที่ไหนก็บอกได้เลยว่ามาที่นี่กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราค่ะเรามีบัณฑิตทั้งเป็นคนดีและก็เป็นคนเก่งที่เราตอบสนองในเรื่องราวของนโยบายของมหาวิทยาลัยด้วยการส่งเสริมในด้านของกิจกรรมที่บอกกันว่าวันนี้ค่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะในเรื่องของวิชาการอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ในเรื่องของกิจกรรมอาจารย์มีการวางแผนไว้อย่างไรบ้างสำหรับการผลิตบัณฑิตรุ่นต่อๆไปค่ะ
ครับในเรื่องของกิจกรรมนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนนะผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นที่สำคัญของวลัยลักษณ์เพราะวลัยลักษณ์เราด้วยพื้นที่
ค่ะ
เก้าพัน ไร่เนี่ยเราพยายามสร้างบรรยากาศให้เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่อาศัยความหมายก็บอกนะครับเราก็อยากให้ลูกๆเราเข้ามาแสวงหาความรู้แล้วก็มีแหล่งอยู่อาศัยที่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเอื้ออาทรและสิ่งที่เราชูเป็นประเด็นสำหรับลูกๆลูกศิษย์ของเราที่วลัยลักษณ์ก็คือจิตอาสาหรือจิตสาธารณะนะครับเข้าสู่ชุมชนสัมผัสกับชุมชนเราต้องเราต้องติดดินนะพูดภาษาง่ายๆเพราะฉะนั้นวลัยลักษณ์ก็ก็เป็นโชคดีที่เรามีเรามีพื้นที่ที่สามารถจะสร้างบรรยากาศความเป็นเมืองมหาวิทยาลัยได้นะครับลูกศิษย์เราคณาจารย์เราบุคลากรพี่ๆทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ด้วยกันในพื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่หอพักนักศึกษาเราสามารถจะดูแลนักศึกษาของเราได้มากกว่า
ต้องเลยค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้นักศึกษาเราเพิ่มขึ้นก็ต้องยอมรับว่าก็จะมีนักศึกษาชั้นปีต้นปีสูงๆปีสามปีสี่ปีห้าจะต้องไปอยู่หอพัก
ต้องสละสิทธิ์อ่า
ไปอยู่หอพักรายรอบบ้างแต่อย่างไรก็ตามหอพักรายรอบเนี่ยมหาวิทยาลัยเองก็ไปสร้างความสัมพันธ์นะครับเราก็ร่วมมือกับเขาว่าเออช่วยกันดูแลลูกๆของเราให้ดีมีวินัยหลีกเลี่ยงอบายมุขทั้งหลายนะครับทางจังหวัดเองนี่เราก็มีความร่วมไม้ร่วมมือทำให้รายรอบของมหาวิทยาลัยเป็นเขตปลอดอบายมุขอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถือว่าอย่างที่พิธีกรว่านะครับเราก็อยากจะสร้างทั้งคนดีและคนเก่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะสร้างให้เป็นคนดีได้อย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช้ชีวิตร่วมกันสร้างให้มีจิตอาสาจิตสาธารณะรอดพ้นจากยาเสพติดอบายมุขทั้งหลายอันนี้เป็นเป็นเป้าหมายที่สำคัญของการพัฒนาบัณฑิตของวลัยลักษณ์ครับ
อย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับวันที่ สิบ สิงหาคมนี้บัณฑิตทั้งหลายกลับเข้าสู่รั้วประดู่ของเรากันแล้วค่ะสำหรับการต้อนรับบัณฑิตที่กำลังจะกลับเข้าสู่รั้วประดู่ของเราค่ะ
ครับ
วันนี้ท่านอาจารย์เตรียมความพร้อมไว้ถึงไหนแล้วบ้างคะ
ครับเราก็เตรียมความพร้อมใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าวันที่สิบเนี่ยเป็นวันสำคัญของเรานะครับสิบสิงหาคมคือเป็นวันที่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับจะเสด็จแทนพระองค์นะครับมาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่วลัยลักษณ์นี้นะครับท่านจะเสด็จถึงวลัยลักษณ์ของเราเวลาประมาณบ่ายสองโมง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ก็ขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีมาร่วมรับส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอโดยพร้อมเพรียงกันด้วยในวันที่สิบสำหรับบัณฑิตของเราเนี่ยก็จะเข้ามาที่วลัยลักษณ์ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับเพื่อมารายงานตัวแล้วก็มีการซ้อมย่อยซ้อมใหญ่นะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับซ้อมใหญ่ในวันที่เก้าก็มีการถ่ายรูปหมู่กับพี่น้องกับคณาจารย์นะครับกับพี่น้องพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบแล้วในปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากบัณฑิตของเราเนี่ยก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับมีห้าท่านครับห้าท่านซึ่งได้แก่ท่านแรกก็คือเราพี่น้องอาจจะได้ยินชื่อท่านเป็นอย่างดีนะครับทุกท่านเนี่ยท่านรู้จักดีนะครับท่านแรกคือดรสุรินทร์พิสุวรรณนะครับอดีตเลขาธิการอาเซียนนะครับก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ท่านที่สองคือท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ซึ่งเราก็รู้จักในวงกวีในวงภาษานะครับอีกท่านหนึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดรภิญโญสุวรรณคีรีอันนี้ก็ท่านก็เป็นผู้ทรงวุฒิทางด้านสถาปัตย์เราก็รู้ว่าสถาปัตยกรรมทางด้านภาคใต้ของเราเนี่ยท่านภิญโญนี่ก็เป็นหนึ่งในนะครับนะครับ
ค่ะ ปีนี้มีกี่ท่านคะ ค่ะ ก็รู้จักเป็นอย่างดีค่ะ ถูกต้องเมืองนครศรีธรรมราชถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่ครับใช่ครับอีกสองท่านก็คือเป็นเป็นศาสตราจารย์ดรธีรยุทธ์กลิ่นสุคนแล้วก็ศาสตราจารย์ดรวิจารณ์พานิชอันนี้ก็อยู่ในวงวิชาการที่นักวิชาการ รู้จักและก็เป็นที่ยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นอกจากบัณฑิต หนึ่งพันสามร้อย คนก็มีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อีกห้าท่านที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่สิบสิงหาคมนี้ครับ
อย่าลืมนะคะวันที่ สิบ สิงหาคมน้องเจ้าก็รับเหมือนกันค่ะใครที่อยากจะมาร่วมถ่ายภาพบันทึกกิจกรรมและก็บันทึกเรื่องราวดีๆสำหรับบัณฑิตมาเป็นกำลังใจให้กับเรากันได้นะคะในวันที่ สิบ สิงหาคมสำหรับช่วงนี้หมดเวลากันแล้วค่ะต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ท่านดรตรีรัตน์สงวนไทรด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปจอวินิตแล้วทานไม่ผิดหวังและรถมิสู้ก็เชิญแวะเชิญทันแวะมาแลสักคัน รถกะสาวคนขายก็สวยเข้าคัน แรงพิษแล้วฮะรถช่วยถูกกันคนไท ซื้อรถมิตซูบิชิวันนี้ต้องไปที่จอวินิตเซลสวยเล่งโปรเอาออกเอาใจแกได้ทุกปัญหาเปิดทุกวัน มีรถไอ้ตลองครับ ไม่มีการบวกเพิ่ม เริ่มต้นเท่าใดดาวเท่าใดแท้ไม่เลยกระตรงไปตรงมา บริษัทจอวินิตสำนักงานใหญ่ พัฒนาการคูขวาง ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สาม พร้อมสาขาทุ่งสงถนนสายเอเชีย ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด แปด
ทำดีออกทีวีกับครูเชา มาพวกเรารีบทำความดี หญิงชายชาวใต้น้องพี่ ทำความดีออกทีวี กับครูเชา
มาถึงช่วงมุมทำดีออกทีวีกับน้องครูเช่านี่อีบอกพี่น้องว่าวันนี้ครับ ทั่วไทยครับเราประสบพบปัญหาเรื่องความรักความศรัทธาให้ก็เกิดการเรียนรู้มากมายกายกอง น้องครูเช่าบอกวันนี้ว่าพี่น้องเกษตรกรไทยครับยุคที่เศรษฐกิจพันนีผลผลิตราคาพันนีไม่รู้อีไปไหนดี มีโอกาสจัดงานเขาเรียกว่าประชุมที่ม่านแกนนำห้าจังหวัดก้องพี่น้องเกษตรกรที่มีจุดเด่นแต่ละคนมารวมเวทีกันที่บริษัททาลองทารวยจำกัดที่อำเภอทุ่งสงครับตั้งอยู่อาคารพาณิชย์โครงการผัดซ่อนชดีซ่องอยู่ที่กบาลครูเช่าเอกบาลนั่งหนองเดียวครับมาเล่งเรื่องการปลูกอินทผลัมมีด็อกเตอร์มาจากเชียงใหม่มาบรรยายมาส่งเสียงมาเรื่องราวบอกเอาไว้ว่าวันนี้ครับผลไม้ทองคำอินทผลัมนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจใครสนใจเบอร์ที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอติดต่อสอบถามกันได้ถ้าคิดจะปลูกอินทผลัมผลไม้ทองคำของเกษตรกรไทยยาชักชาครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องเดินทางไปกับบริษัททาลองทารวยจำกัดไปเล่นกับพี่คุณครับคุณอารุณอำนักมานีที่บ้านไอโลว่าเสือปุ้ยตราบัวชัดใบชายเลียวพันปลือมัง ไม่เสียเวลาครับเราไปกันเลยว่าครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
คุณสวัสดีครับลุงเวียงครับ อย่ามากับมีดเลยพี่น้องครับวันนี้รายการตามรอยใต้นี่จะบอกพี่น้องว่า รองรอยเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่วันนี้เราต้องเล่นกันให้ชัดว่าอีทำปลือดี คำถามที่หนึ่งว่าทำปลือจะต้องช่วยกันลดต้นทุนในการผลิตนั่นเป็นเรื่องสำคัญประการที่สองถ้าเราไม่คิดเพิ่มรายได้นี้เกษตรกรทางเฒ่าแก่และการลูกน้องยับยูลำบากวันนี้มาท้ายรายการเวลาบันทึกเอาไว้ที่ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที ทดลองตัดยางพี่น้องครับบอกว่ายางตอนนี้ปีว่าเร็วไม่ได้ตัด
ครับผมจ่ายครับจ่ายครับจ่ายกับหน้าตายครับ
มันน่าตายใช่ไหมครับ วันนี้พี่น้องครับ ซี่โมงว่าว่านำยางยอยทบทบทบเล่งเร็วบายอกบายใจว่าทำปลื้อครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรไทยนี่ประสบปัญหาเรื่องยางหนึ่งราคาถูก
ครับจ่ายครับจ่าย
นะครับและก็สองนี่เกิดยางหน้าตายยางตายหนึ่งสามโรคเชื้อราและก็มีปัญหาเรื่องราวมากมายที่หน้ายางลุงเรื่องบอกครูเช่าว่าเป็นอาชีพตัดยางเลย
ครับ
ตัดยางมาถึงว่าส่วนนี้นี่เรื่องเล็กเลยตัดมาเลย
ครับ
ลุงเรื่องตัดยางมาสักกี่ปีได้ในชีวิตนี้ครับ
จำที่สิบปีแล้ว
สามสี่สิบปีแล้วบอกว่าวันนี้รับผิดชอบอยู่ส่วนนี้ซื้อตอน ซื้อตอนนี้มียางหน้าตายสักกี่ตอนไหนลงเวียงครับ
เอาสิบประมาณสิบต้น
สิบตอนนั่นคือปัญหานักเลยพอยางหน้าตายต้องยึดตัดใช่ไหมครับ
ครับ
ยึดตัดนี่คนที่ตัดจะขาดทุนเพราะว่าตอนนึ่งน้ำยางออกเป็นจอกจอกไปน้องครับถ้ามีสิบตอนกับสิบจอกถือว่าขาดทุนกับเวลาที่มันผ่านไป รายการตามมาตาเราตามรอยบริษัททาลองทารวยจำกัดที่ค่ายปุ๋ยตราบัวชัดค่ายตอนพันอินทผลัมแต่ว่าปุ๋ยตราบัวชัดรอบเรกมาถึงคนคอนตกใจพี่คุณบอกน้องกูเจ้าว่าซื้อเพราะว่าเกรงใจพ่อ
ครับใช่ครับครับ
พี่คุณนี่เป็นลูกพ่อคลอยอำนักมานี่ที่บ้านบางระจันซ่อง
ครับ
อนุสรณ์สถาน บางระจันซ่องอยู่ที่บ้านไอโลตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ว่าถ้ามีคนดีอยู่ในชุมชนก้องชนเล่าได้เลวความสุขและผลจะบังเกิดแก่ชนเล่านั้น เห็น อาชีพทำยางมาทางชีวิต
ครับใช่ครับใช่
เห็นว่ามีลาดพันนาย
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ทิ้งเราไม่ทิ้งเราครับ
วันนี้เพลงนี้เราเล่นกันจักชื่อตอนเป็นตอนแบบก้องการทำส่วนยาง
ครับ
บอกน้องกูชอบว่าให้โรงเรียนตัด
ครับผมครับ
แล้วก็ เปลี่ยนหน้ายางก็จะเวลาพักปั๊บตัดตัดใบใช่ไหมครับ
พัดใบกับพัดใบปิดกรีดนะครับ
ซึ่งเพราะว่าอีเปิดเปิดกรีดนี้
ครับผม
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนปุ๋ยผมจะเปลี่ยนปุ๋ยทุกทุกปีเลยครับ
ทุกปีเลย ทำไมครับ
อ๋อก็ตอนลองว่าถ้าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมันดีเราก็ถ้ามาใจในปีหลังๆเราไปได้ครับใจ
อ๋อใส่ไปยางปีกี่ครั้งครับพี่ครับ
ปกติตามหลักวิชาการมันปีจริงๆส่งครั้งเดียวส่วนมากผมได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวต่อหนึ่งปีแต่บอกพี่ดอกก้อยว่าที่ยืนอยู่แปลงนี้น้องกูชอบมาเล่เล่ว่าดินแปลงนี้ดีมากเพราะว่าเห็นไส้เดือนและก็เห็นขี้เดือน
ครั้งเดียว ครับผม
พี่คุณบอกน้องกูชอบว่าเกรงใจพ่อที่เคยเป็นพ่อโรงเรียน
ใบเรา
บ้านไอเล่าและก็เซอร์รอบเล็กมารอยสิบกสอบ
ครับใช่ครับใช่
โดยความเกรงใจ
ครับครับ
ใส่เลยครั้งแรก
ครับผมครับ
กี่เดือนถึงเปลี่ยนแปลงได้ครับ
เอาประมาณสองเดือนกว่าๆครับ
สองเดือนว่าว่า
ครับ
แล้วก็ยางนาตายนี้
ยางหน้าตายก็เริ่มเริ่มไอ้คนคนคนตายก็เริ่มกรีดครับ
เริ่มออกเร็ว
ก็มันเริ่มออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงเวียงครับเป็นเป็น โม่ตัดยางอาชีพเชื่อไหมวันเด็กว่ายางนาตายตายไปเร็วนี่มันต้องต้องต้องฟื้นมากนี่เชื่อไหมครับตอนนั้น
ไม่ค่อยเชื่อครับ
ไม่เชื่อเหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีใครแก้ปัญหาได้ถูกไหมครับ
ครับ
ยางนาตายก็คราววันตายว่าต่อได้มันนี่ตายตั้งแต่แค่ตอนนี้พี่น้องครับแต่วันนี้ ในส่วนนี้เราไปจบซี่ว่าตอนนี้นี่คือฟื้นไหมเนี่ย
ครับ
และการนำยางบอกน้องกูจะว่าเพิ่มขึ้น
นั่นดีขึ้น
เริ่มเดิมที่ก้อนชายปุ๋ยตราบัวชัดพี่น้องครับก้องบริษัททาลองทารวยจำกัด แปลงนี้เกิดจากความเกรงใจลุงเวียงบอกกูเช่าว่าได้นำยางประมาณสามสิบโล ถูกไหมครับสามสิบโลพาไปค่ายที่
เอาไปส่งน้ำยางครับส่งน้ำยางครับครับผม
ส่งน้ำส่งน้ำยางค่ายน้ำยางนะครับสามสิบโลเพราะว่าเท่าเกเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยตราบัวชัดตามกลางลุงเวียงของกูเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเชื่อเล่ไม่เชื่อเล่แต่ว่าซ่องเดือนผ่านไปนี้ ยางก็เดิมที่ซ้ำนี่น้ำยางขึ้นมันเป็นสี่สิบโล
ครับ
อันนี้ราคาก็เพิ่มขึ้นไอ้แต่ว่ายางราคาไม่ดีนี่เพราะว่าเพิ่มน้ำยางขึ้นมากะทู่ไทยได้ดีขึ้น
อ่า ใจได้ใจได้ดีขึ้น
บอกลงจะว่าปุ๋ยบริษัทนี่ใช้ได้
ใจได้
ถึงย่ำหน้าเป็นลาไหมครับ
เปลี่ยนไปไหน
ไม่ทุบเปลี่ยนเร็วพี่คนนี้เป็นชาวสวนบอกพี่น้องว่าที่ไอเล่าดีเรามีเรื่องราวที่ดีมากมายพี่น้องนะแล้วก็วันนี้มาถ่ายรายการเอาไว้พื้นที่นี้เราเจ้าเคยมาทำมาหากินเคยมาเป็นครูที่นี่อยู่หลายปีเหมือนกันรู้จักมาคุณกับพอพี่คุณที่บ้านชาวคณะที่นี่ดีวันนี้พอรู้ว่าชายดีแล้วอยากมาเล่ พี่คุณบอกน้องกูเจ้าว่าวันนี้มาถึงว่าถูกเพลงที่ชายไปเลยนี่ก็ดีขึ้นตามลำดับ
ครับผมครับดีดีขึ้นครับ
มีอยู่หนึ่งเพลงขึ้นว่าเป็นไมเก๋
กับผมยังแก่แล้วครับแต่ว่ามันกรีดไม่ออกมาแล้วกันนั้นก็เรียกว่ามาตามภาษาบ้านๆก็เรียกว่าโชคแล้วอะ
ครับ ช็อกเร็วต้องช็อกเร็ว
โชคแล้วแต่ยังไม่ออกเราปีปีที่แล้วพอพอปีนี้ได้บุยว่าชัดโอเค
ครับ อืมดีขึ้นแต่
ครับแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนที่กรีดไม่ได้ไม่ได้มาวันนี้
อืม
ครับผม
พี่ก็ครับวันนี้มาถึงว่าพลังจากชายไปเร็วจากกลางแรกเซอร์บอดอยเซอร์วกซอบนี่เซอร์รอบซ่องอะไรมาตอนนี้ครับ
ได้ครับได้กำลังนี้จะซื้อตะลองอย่างเดียวยังไม่ได้กรีดด้วยครับ
อืมครับแต่การวันนี้มาถึงว่าย่ามนายไม่เปลี่ยนเร็ว
นี่ ครับผม
ชายบอชัดเร็ว
ครับผมครับ
อีบอกพี่น้องว่าวันนี้นะครับนะเกษตรกรไทยนี่วันที่เราต้องทดลองกันและวันนึงจะบอกพี่น้องว่าไม่รู้อีทำปลือได้ พืชพันธุ์ธัญญาหารลักวิชาการบอกว่าต้องการถาดอาหารถึงสิบเจ็ดถาด วันนี้ปุ๋ยตราบัวชัดเรามีถาดอาหารสิบหกถาดแล้วก็ต้องพิสูจน์ครับไม่ต้องค่ายเคบไม่ต้องเคบไปไหนครับพอต้องมาพิสูจน์กันก่อนวันนี้จากอำเภอรอนพิบูลมาถึงจุฬาภรณ์จะไปกันไล่ถีไปกันไล่นุ่งคลองเส้าเนื้อบางขั้นคราวกันอยู่ว่าสิบห้ารายไม่ได้ตัดเลยแห้งเปียบๆทำตาอีตายเล่ไม่ตายเล่คอยไปเล่ครับแต่วันนี้มาจุฬาภรณ์พี่คุณบอกน้องกูเจ้าว่าซื้อครั้งเล็กด้วยความจำใจแล้ววันนี้เชื่อแล้วว่าปุ๋ยตราบัวชัดช่วยเกษตรกรได้แต่ก็รอบหน้าจะใช้บัวชัดลาว
ครับครับครับ ครับผม
อีฟักอะไรพี่น้องเพื่อนเกษตรกรบ้างวันนี้ครับ
ครับ ครับโอเคครับไอ้ไอ้ไอ้คนที่ไม่ได้ใช้ที่ก็ค่อยค่อยตลองดูว่าบริษัทนี้โอเคของเขาดีจริงๆครับ
ครับ แล้วที่บอกว่าถ้าเมื่อว่าคุณจุฬาภรณ์เล่นคุณจุฬาภรณ์ต้องรู้จักลุงลุงคลอยแน่นอนลุงคลอยเป็นนักสู้ประชาธิปไตยที่บันทึกเอาไว้ว่าพอเกิดมาชาตินี้พอมีบุญกับพื้นแผ่นดินไทยเป็นกับเดียในหลวงทรงพระราชทานน้ำว่าบ้านบางราชช่องวันนี้ลูกบ่าวขับมาเล่นกับน้องกูโชว์เลยความศรัทธาว่าวันนี้เมื่อเราชาวสวนถ้าไม่ช่วยกันลดต้นทุนในการผลิตแล้วไม่คิดเพิ่มรายได้นี่ลำบาก
ครับ ครับใช่ครับ
ชาวสวนจะอยู่ได้ต้องเพิ่มผลผลิตใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ครับใช่
วันนี้ครับบันทึกเรื่องราวเอาไว้ที่อำเภอจุฬาภรณ์นครศรีธรรมราชต้องขอบคุณลุงเวียงมากๆเลยขอบคุณลุงเวียงมากครับขอบคุณพี่คุณครับ
โอเคครับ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 ดีครับ
ถ้าแรงถึงเรื่องรถเครื่องไม่ว่าอีเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ไม่ว่าอีเป็นเช็ดสีไรคิดอีซื้อสักคัน เลือกซื้ออย่างชาญฉลาดต้องเลือกรถเครื่องฮอนด้าแล้วก็ไปซื้อที่บริษัททุงส่งปิยกุลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดในเครือปิยกรุ๊ปเพราะบริษัทในเครือปิยกรุ๊ปเคียงคู่กับรถเครื่องฮอนด้ากันมายี่สิบกว่าปีไม่ต้องวังเวิร์ดพี่น้องเออหรือโทรไปก่อนก็ได้ที่จูนจัดอาสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
สบายสไตล์คนคอน มีสิ่งดีให้รีบบอกมา ครูเชาช่วยโฆษณา อย่ารอช้าเวลาไม่คอย
อภิมหาอาณาจักรที่พักแห่งเมืองนครพัฒสอนสิริคอนโดมิเนียมสูงแปดชั้นเนื้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรห้องพักสองสไตล์โล่งสะดวกสบายรอบล้อมด้วยธรรมชาติพร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส
บ้านบ้าน ที่อยู่อาศัยนี้
ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนึ่งใน
คอนโดหรูคู่เมืองนครเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าราคาเบาๆใกล้อนุสาวรีย์สะพานยาวเจ้าแห่งคอนโดเมืองนครศรีธรรมราชพัฒสอนสิริ
สี่ ที่ น่าจอ ซอ ชื่อนี้เรา
นึกถึงที่พักอาศัย
แห่งแรก
นึกถึงคุณต่อพัฒสอนสิริโทรศัพท์ศูนย์
อันทำเล
แปด หนึ่งเก้าห้าหกห้า
ขอเชิญพี่น้อ
สี่ ห้า ห้า
ง
ศูนย์ เจ็ด ห้าสี่
อาการ
สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด
การใหม่ๆช่างทันสมัยไฮโซบ้านเดียวเลิศหรูดูก็อาแต่งคอนโดโชมาตรฐาน
มาถึงช่วงมุมสบายสบายสไตล์ครูชอบวันนี้จะพาพี่น้องเดินทางไกลไปกันไล่ทีมีเรื่องดีไล่เรื่องที่จะมาสร้างความสุขกับพี่น้องเป็นรายการตามรอยใต้ก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวปัสซอนซีดีโดยเฉพาะคุณต่อหัวหน้าครอบครัวนี้มีความสุขมากๆเพราะว่าลูกสาวนี้น้องเมย์หรือว่านางสาวปัสซอนลีละสุนทเลิศนี้รับปริญญาครับและไม่ธรรมดาครับจบจากธรรมศาสตร์นี้รับซ่องใบเลยครับจากอังกฤษหนึ่งใบจากเมืองไทยหนึ่งใบวิศวกรรมเคมีพี่น้องครับจบยากเธอคนเดียวจบจากธรรมศาสตร์วันนี้เรามีโอกาสเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกันที่ธรรมศาสตร์ก็ชื่นชมความสำเร็จกับความตั้งใจวันหน้าอีกไปปลายไหนขอชมขอเชียร์กันในโอกาสต่อไปครับ กาเป็นเรื่องราวบอกว่าวันนี้ครับไล่สถาบันที่มอบปริญญากันอยู่อีเป็นกาเสียศาสตร์ธรรมศาสตร์ลองลงมาบ้านเราวันที่สิบสิงหานี้วลัยลักษณ์ครับนี่น้องจันเจ้าดีเจจันเจ้าการรับปริญญาคอยว่ากันเหล่าเพราะว่าการรับปริญญาจบปริญญาถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตจริงชีวิตในสถานศึกษานี่เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยมีครูเป็นผู้กำกับพอมาท้าชีวิตจริงนี้อีกไปปลายไม่นี่พี่น้องต้องติดตามต้องให้กำลังใจครับ เรื่องต่อไปพาพี่น้องเดินทางกันต่อวันนี้เรามีโอกาสถากันหน้าจอโทรทัศน์และก็บอกพี่น้องว่าวันที่แปดสิงหาคมนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับแปดสิงหาคมคาราวะครูดูแลน้องของใจสถาบันครับ นักบุญทั้งหลายพี่น้องทั้งหญิงทั้งชายกลุ่มผู้ก่อการดีนักรบวัฒนธรรมคนรวยที่ใจดีเศรษฐีที่ใจบุญนี้เราจะรวมพลเดินทางกันไปที่อำเภอปากพนังปีนี้จัดเป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วครับสนามโรงเรียนเทศบาลวัดนาควารีมีเรื่องราวที่ดีจากเวทีครูเชาโช ไปรวมพลังกันเติมเต็มกำลังใจคารวะครูเช็ดเลวพี่น้องครับดูแลน้องจัดการกระบวนการกองใจสถาบันคือชุมชนท้องถิ่นที่ต้องอยู่รวมกันครับปีนี้มีอะไรกันมั่งพี่น้องครับเราจะเก็บภาพมาฝากพี่น้องเป็นรายการในโอกาสต่อไปวันนี้รายการตามรอยใต้ยิบเพลงรองชื่อเพลงว่าคารวะครู มาฝากพี่น้อง เพื่อต้องการจะบอกว่าคนเราเกิดมาถ้ามีโอกาสอย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนอย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่อย่าลืมครูบาอาจารย์แล้วชีวิตนี้จะเป็นมงคลตามรอยใต้บันทึกเรื่องนี้เอาไว้กับงานคารวะครูครับเชิญครับ
คารวะครูดูแลน้อง ของใจ สถาบันคารวะครูดูแลน้อง ของใจ สถาบัน ได้ดิบได้ดีถ้ามีเวลาแบ่งปันสนุกสุขสันต์กับวันที่ผ่านมา มารวมสร้างสรรค์สวรรค์ของคนท้องนาพี่ป้านาอามาร่วมเชิดชูสถาบันตั้งปฏิภาณสัญญาณแห่งความผูกพันรวมด้วยช่วยกันแบ่งปันต่อเติมด้วยความมุ่งมั่นจากวันที่เราได้เริ่มศรัทธาสร้างเสริมเติมกำลังใจว่าคารวะครู ว่าดูแลน้อง ของใจสถาบัน หนึ่งวันที่เราสัญญา มารวมกันทำดี ผูกจิตชวนมิตรประชา ว่าวันที่แปดสิงหา โมเราจะมาเจอกัน ได้ดิบได้ดีถ้ามีเวลาแบ่งปันอย่าลืมคำมันถึงวันที่แปดสิงหาหนึ่งปีหนึ่งหนฟุ้งชนรวมพลมากมายความดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วยกันทำ ว่าคารวะครู ว่าดูแลน้อง ของใจสถาบัน หนึ่งวันที่เราสัญญา มารวมกันทำดี ผูกจิตชวนมิตรประชา ว่าวันที่แปดสิงหา โมเราจะมาเจอกัน ได้ดิบได้ดีถ้ามีเวลาแบ่งปันอย่าลืมคำมันถึงวันที่แปดสิงหาหนึ่งปีหนึ่งหนฟุ้งชนรวมพลมากมายความดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วยกันทำ
สังคมดีเราไม่มีขายถ้าอยากจะได้แล้วช่วยกันทำเอาสิมีแรงเอาแรงมาแบ่งปันใครมีเงินจัดสรรมาช่วยกันเต็มที่ ไม่มีเงินและไม่มีแรงเธอไม่มีเงินและไม่มีแรงลงทุนได้ไม่แพงส่งแรงใจมาสิ สะท้อนภาพแลกเปลี่ยนเรียนรู้บรรพชนเหมือนครูผู้สืบทอดวิธีทุกคำพืชร้อยแปดภูมิปัญญาช่วยสืบสานเจตนารวมค้นหาวันนี้ตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปตามรอยใต้สืบทอดไว้ต่อไปให้ลูกหลานเหรียญไทยนำรอยใต้ร่วมชีวีตามรอยใต้ ตามละมาตามรอยตายรอยใต้มีมาแต่โบราณบอกลูกหลานช่วยสืบสานของดีน้ำเสียงสำเนียงภาษาทั้งน้ำเสียงสำเนียงภาษามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาเรามี